เงินเงินทองทองกับช่อง Mom Mallika สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานราคาทองคำวิเคราะห์ทิศทางแนวโน้ม ปัจจัยหนุนต่างๆ และสรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์วันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน 2565 เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ราคาทองคำจึงใช้ราคาของเมื่อวานที่ประกาศออกมาครั้งเดียวของวันเสาร์ค่ะ ราคาทองคำภายในประเทศ 96.5% ทองคำแท่ง รับซื้อ 30,600 บาท ขายออก 30,700 บาท ทองคำรูปพรรณรับซื้อ 30,047 บาท 12 สตางค์ ขายออก 31,200 บาท ราคาทองคำครึ่งสลึง 3,838 บาท ราคาทองคำ 1 สลึง 7,675 บาท ราคาทองคำ 2 สลึง 15,350 บาท ทุกรายการมีค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทค่ะ ทองคำยังอยู่ในระดับสูงกว่า 30,500 บาทต่อบาททองคำ ซึ่งยังอยู่ในช่วงไซด์เวย์ออกด้านข้างของราคาทองคำ มีประเด็นที่น่าจับตามองอยู่ 3 ประเด็น ประเด็นแรก เฟดได้แถลงต่อสภาคองเกรสว่าการขึ้นดอกเบี้ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้การว่างงานเพิ่มขึ้น ซึ่งเฟดยังกล่าวต่อไปว่าต้องขึ้นดอกเบี้ยแม้จะทำให้อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นก็ตาม ซึ่งเห็นว่าบริษัทยักษ์ใหญ่หลาย ๆ แห่งเริ่มมีการปลดพนักงานและส่งสัญญาณของสภาวะเศรษฐกิจถดถอย และเมื่อสภาวะเศรษฐกิจถดถอยขึ้นจริง ๆ จะมองว่าส่งผลในทุก ๆ สินทรัพย์ในช่วงแรก ๆ ทั้งทองคำหุ้นและคริปโตก็จะโดนเทขายออกมาแน่ ๆ โดยเราต้องจับตาดูกันในช่วงเดือนกรกฎาคมหาก GDP ออกมาแย่อีกครั้งสภาวะเศรษฐกิจถดถอย ก็จะเกิดขึ้นแน่นอน เฟดส่งสัญญาณว่าไม่กลัวการถดถอยของเศรษฐกิจ แต่ต้องการลดภาวะเงินเฟ้อเป็นอันดับแรก เพราะฉะนั้นยิ่งเศรษฐกิจถดถอยก็จะยิ่งทำให้เงินเฟ้อลดลงได้ และประเด็นที่ 2 ค่าเงินบาทในช่วงที่ผ่านมาอ่อนค่าเป็นอย่างมาก ถ้าอยู่ในระดับที่ 35.50 ซึ่งแบงก์ชาติเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้ว ว่าต้องจับตาเราจะขึ้นดอกเบี้ยกันในช่วงไหน โดยแบงก์ชาติได้ออกมาเคลื่อนไหวในปีนี้ต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่นอน แต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพื่อประคองเศรษฐกิจด้วย ตอนนี้ GDP ของไทย 20% เป็นการท่องเที่ยวกำลังจะฟื้นตัว และสะท้อนถึงว่าแบงก์ชาติก็ให้เกิดความสำคัญเกี่ยวกับเศรษฐกิจมากกว่าการลดเงินเฟ้อ โดยนักวิเคราะห์ วิเคราะห์ได้ว่าปีนี้แบงก์ชาติอาจจะขึ้นดอกเบี้ย 2 ครั้งทำให้เงินบาทในช่วงนี้อาจจะอ่อนไปได้อีก ประเด็นที่ 3 ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ทองคำวิ่งไซด์เวย์มาเรื่อยๆ ที่ราคาทองคำขึ้นมาได้เยอะ เป็นเพราะค่าเงินบาทช่วยส่งขึ้นมาสำหรับนักลงทุนทองคำที่อยากซื้อในระยะสั้นอยากให้จับตาค่าเงินบาทให้ดี หากเงินบาทยังผ่าน 35.50 แล้ว ราคาสปอตเหมาะสม เราควรเริ่มขายทำกำไรก่อน เพราะคาดว่าเงินบาทยังไม่น่าจะผ่านจุดนี้ได้ ส่วนจังหวะที่สามารถซื้อได้ดูค่าเงินบาทเช่นกัน หากค่าแข็งขึ้นไปที่ 35.40 ก็เริ่มสามารถทยอยซื้อทองคำได้ ส่วนกลยุทธ์ในการลงทุนใน Gold Future แนะนำเข้าซื้อเก็งกำไรที่ราคาสปอต 1,810 ดอลลาร์ หรือ 30,630 บาท โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 1,800 ดอลลาร์ หรือ 30,460 บาท ส่วนการลงทุนใน Gold Online Future แนะนำเข้าซื้อเก็งกำไรที่ GOM 22 ที่ราคา 1,812 ดอลลาร์ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 1,802 ดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองคำ อินเตอร์โกล แม่ทองสุข แม่ทองใบ ฮั่วเซ่งเฮง และห้างทองเยาวราช และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้โอกาสเข้ามารับชมในช่องของเรา ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง โชคดีมีความสุขกับการลงทุน สวัสดีค่ะ